ครับพี่น้องชาวดีนอนครับวันนี้ผมยังอยู่ที่บ้านยางใหญ่ครับตำบลหนองเต่าอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ครับยังอยู่กับพี่หลงนะครับเจ้าของข้าวโพด ข้าวเหนียวนะครับที่เมื่อกี้ฝักเบลเลอร์บล่านะครับแต่วันนี้นอกจากจะทำข้าวโพดแล้วพี่หลงก็ยังทำเห็ดเห็ดฟางนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีโรงเรือนที่หนึ่งโรงเรือนที่สองกำลังจะลงนะครับแต่พี่หลงครับที่เราเราเราเห็นเห็ดอันนี้เป็นเห็ดอะไรนะครับ
เป็นเห็ดภูฐานนางดำ
เป็นเห็ดภูฐานหลังดำนะครับเป็นภูฐานหลังดำซึ่งกำลังเพิ่งเพิ่งลง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเก็บไปสามรอบแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้ฉีดผลิตภัณฑ์ จี ทู กับ จี เก้า ด้วย
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งครับพี่หลงครับ
สองครั้งค่ะ
ฉีดไปแค่สองครั้งเองครับท่านผู้ชมครับเก็บไปสามรอบได้ประมาณกี่โลแล้วครับ
รอบแรกสิบเจ็ดโล
มีกี่ก้อนครับพี่
เอ่อ ไม่ใช่สิ ประมาณตกยี่สิบโลแหละ
รอบแรก
จำไม่ได้อ่ะประมาณยี่สิบโล
ยี่สิบโลแล้วรอบที่สอง
ค่ะ รอบที่สองนี่สิบห้าโลเพราะว่ามาเจอร้อน
สิบห้าโล อืม
มันหด
ครับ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 แต่แต่ฉีดพ่นหัวเชื้อชีวภาพ
ค่ะ มาเจอร้อน
จี ทู กับ จี เก้า เราไปแค่สองรอบ
สองรอบ
แล้วก็ต่อไปก็จะได้ฉีดอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับโรงเรือนตรงนี้นะครับนี่คือเห็ดรุ่นที่สามที่กำลังจะเก็บ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ออกดอกนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ
เข้าทีละคน
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
อย่าอย่าโดน อืม
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือสภาพนะครับเห็ดนะครับภูฐานหลังดำนะครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ จี ทู นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ จี เก้า ของเรานะครับซึ่งตอนนี้นะครับจะเห็นว่าดอกเห็ดนี่นะครับถ้ามองซูมไปข้างหลังนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องซูมไปข้างหลังนะครับตรงนู้นนะครับสวยมากครับ นะครับสวยมากดอกใหญ่มากครับตอนนี้ดอกใหญ่มากๆเลยนะครับพี่หลงครับเราจะเก็บวันไหนครับตรงนี้
จะรอดูพรุ่งนี้ว่าจะได้ไหม
อืมจากจากที่ดูด้วยสายตาน่าจะได้ประมาณกี่กิโลครับ
ค่ะ อันนี้ สี่โลน่าจะได้
สี่โลล่าสุดเนี่ยพี่พี่ฉีดครั้งล่าสุดเนี่ยกี่วันแล้ว
เอ่อเมื่อวานก่อนค่ะ
อ๋อเมื่อวานก่อนนะครับแล้วอัตราการงอกยังดีอยู่นะครับ
ค่ะยังงอกดีอยู่
ยังงอกดีอยู่นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเอ่อเหตุการณ์นะครับจริงๆนะครับอยู่ในโรงเรือนครับเราอยู่ในโรงเห็ดนะครับของพี่หลงซึ่งเอ่อก็ไม่ได้ลงเห็ดเยอะแยะอะไรมากมาย
ค่ะ
นะครับ
ก็ ช่วงคือจะลองดู
โอเคอันนี้คือช่วงของการทดลองแต่ว่าผลผลิตเป็นยังไงครับพี่หลงพี่พี่พี่หลงพอใจไหม
ค่ะ ได้ทุนคืนแล้วค่ะ
ได้ทุนคืนแล้วนะครับเป็นที่พอใจ
ค่ะ
นะครับต่อไปก็คือกำไรแล้วอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวพี่หลงก็สามารถฉีดพ่นได้ต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับ เราได้อยู่ที่นครสวรรค์นะครับวันนี้เราก็ได้เก็บข้อมูลต่างๆนะครับเรื่องราวต่างๆตรงนี้โรงเรือนที่สองโรงเรือนที่สามของพี่หลงเราก็จะมาติดตามสำหรับเห็ดพี่น้องนะครับที่ปลูกเห็ดนะครับมั่นใจได้เลยครับวันนี้ผลิตภัณฑ์หัวเชื้อชีวภาพ จี ทู แล้วก็แคปซูลนาโน จี เก้า นะครับช่วยพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกเห็ดได้นะครับแน่นอนครับสำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับพี่หลงแล้วครับแล้วก็ตัวเล็กนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ